ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดผาตากเสื้อค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันกับเพื่อนนะคะ ก็ได้พากันมาเที่ยวที่วัดผาตากเสื้อค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวัดผาตากเสื้อเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ ที่ดังมากๆนะคะ ในจังหวัดหนองคายนะคะ ในอำเภอสังคมของเรา เข้ามานะคะ เราจะเจอร้านค้าอันดับแรกเลยตั้งอยู่ เดินขึ้นไปนะคะ มีสกายวอล์กนะคะ ในวัดผาตากเสื้อของเราที่เป็นจุดเด่นของวัดนะคะ เราก็ต้องไปทำการสอบถามก่อนนะคะ ว่าสกายวอล์กเนี่ยสามารถขึ้นได้ไหม เพื่อความปลอดภัยเนาะ
มันปิดปรับปรุงใช่ไหมคะเราขึ้นไปตรงนี้
ปรากฏว่าเราไปสอบถามมาแล้วนะคะ
นะคะ
คือสกายวอล์กของเรา
ตอนนี้นะคะ
ปิดปรับปรุงนะคะ ไม่สามารถที่จะขึ้นได้
สกายวอล์กของเราปิดปรับปรุงเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปดูได้แต่เราจะไป
อ่ะไม่เป็นไรเราก็เปลี่ยนแผนกันเนาะว่า เดี๋ยวไปไหว้พระกันละกันเนาะ
ไหว้พระแทนนะคะ
ค่ะ เราก็ได้ทำการเดินนะคะ
เพราะว่า
ไป
กันค่ะ
ไหว้พระกันนะคะ ซึ่งเรากำลังสงสัยกันอยู่ว่าเราจะไปตรงไหนกันดี เพราะว่าวัดใหญ่มากค่ะถัดมานะคะ ก็จะเป็นวิวแล้วก็บรรยากาศค่ะ ซึ่งคือบรรยากาศคือเย็นสบายมากนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆค่ะ ดิฉันก็ได้ทำการแบบสงสัยว่าอ๋อมีสิ่งปลูกสร้างนะคะหันไปถามเพื่อนหนึ่งแมทว่าเขาปลูกสร้างวัดกันหรือเปล่าต่อไปนะคะ เราจะทำการบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะไปไหว้พระกันนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ดิฉันขออนุญาตในการถ่ายแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีดราม่านะคะ ค่ะ และทีนี้นะคะ เราก็ต้องมาทำการลุ้นค่ะว่าเพื่อนชายของเรานะคะ จะทำการเลือกดอกไม้สีอะไร ซึ่งเพื่อนอาร์มดิฉันเลือกไปแล้วนะคะ ก็คือดอกไม้กุหลาบสีขาวคันหนึ่งแมทค่ะ ต่อไปนะคะ คุณตะวันก็เลือกดอกไม้ขาวค่ะเลิศนะคะ กลายเป็นว่าพวกเราก็คือดอกไม้ก็คือสีชมพู2แล้วก็ดอกไม้ขาว2นะคะ ค่ะทำการถ่ายรูปไปค่ะ2แมทชื่อแล้วทำการไงต่อค่ะ ไปค่ะ เดินขึ้นไปไหว้พระนะคะ ค่ะถัดมานะคะ นี่ก็คือเรามาถึงนะคะ วัดข้างบนนะคะ ค่อนข้างสวยมากๆค่ะ ก็ได้ทำการปิดเสียงเข้าไปนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะบรรยายได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัดภาพไปตอนที่เราเดินเข้าไปในโบสถ์กันเถอะค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณ อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ข้างๆกันค่ะ ซึ่งอยู่ในวัดผาตากเสื้อเหมือนกันค่ะ ค่ะ ข้างในก็คือสวยมากๆนะคะ ข้างในคือโล่ง คือมีข้างในคือสวยมากค่ะ เดินชมแบบ สบายตา คือแบบมันจึ้งมากค่ะ ก็ได้ทำการ บูชาดอกไม้นะคะ เดินวนไปค่ะ1แมทค่ะเลิศค่ะ คือสวยแล้วก็ไม่พอนะคะ ก็คือยังใจบุญทำบุญ ก็คือเป็นคนดีไม่ไหวเลยนะคะ ก็เดินกับเพื่อนไปนะคะ1แมทค่ะ ค่ะ และทีนี้นะคะ เราพอเราทำการเดินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการกลับค่ะ ก็อยากจะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือ สำหรับคนที่อยากจะมาวัดผาตากเสื้อนะคะ อยู่ที่อำเภอสังคมนะคะ จังหวัดหนองคาย ซึ่งวัดเนี่ย ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะ ก็คือเปิด 6 โมง แล้วก็ปิดตอน 4 โมงเย็นนะคะ เปิด 6 โมงเช้า ปิด 4 โมงเย็นเนาะ ซึ่งถ้า คนส่วนใหญ่นะคะ จะนิยมมาก็คือตอน มืดๆเนาะเขาก็จะมาชมวิวทิวทัศน์นะคะ ชมทะเลหมอกนะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนาะก็คือนี่นะคะก็จะเป็นข้างล่างภูเขานะคะ คือข้างล่างของเขานะคะ เดินลงมา ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ เรียงกันอยู่ ซึ่งดิฉันก็
อาร์มค่ะเป็นยังไงบ้างคะที่
ไม่ขอแนะนำให้เดินลงมาเนาะก็มันอันตรายนิดนึง
ฉันหมายถึงเธอสองคนค่ะ
อันนี้สำหรับคนในพื้นที่ที่เขาค่อนข้างที่จะ
เออฉันหมายถึงเธอพวกเธอค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ชินนะคะชำนาญทางก็อาจจะเดินลงมากันปกติเนาะ
วัดที่นี่คุณตะวันเป็นไงคะ
ค่ะอันนี้ก็ได้คุยกับเพื่อนที่ชั้นหนึ่งแมทค่ะเล่นมุกค่ะมีน้องมันทักทายนะคะ
เราร้อนนะคะร้อนแรงมาก
น้องหมาน่ารักมากมายค่ะ
คุณอาร์มเดินไปนู่นแล้วค่ะ
จบการรีวิวค่ะ